ฟังคำตอบลูก เต๋า สมชาย เจอเพื่อนถามแรง พ่อ นัท มีเรียทำไมเลิกกันค่ะ หลายคนคงทราบกันดีแล้วว่าทางด้านนัท มีเรียและเต๋า สมชายเคยคบหาดูใจกัน แต่สุดท้ายก็ได้เลิกรากันไป แต่ก็ต้องบอกว่าเต๋า สมชายกับนัท มีเรียนั้นเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน อีกทั้งยังสนิทกับครอบครัวใหม่ของทั้งสองฝ่าย ล่าสุดนัท มีเรียได้ออกมาโพสต์คลิปไปดูแฟนฉัน The Musical ทางด้านน้องฟ้าโปรด น้องลูกสาวบุญธรรมของนัท มีเรียและอ้ำอธิชาติ และน้องสุขใจลูกชายคนเล็กของเต๋า สมชายด้วยแสดงด้วยกัน ซึ่งงานนี้ทางด้านน้องสุขใจได้เล่าให้นัท มีเรียฟังว่า เพื่อนที่โรงเรียนถามถึงนัท มีเรียและเต๋า สมชายว่าทำไมถึงเลิกกัน โดยน้องสุขใจได้เล่าว่า พี่นัทครับ วันนี้ผมไปโรงเรียน เพื่อนที่โรงเรียนถามว่า ยูทำไมพ่อยูถึงเลิกกับแฟนเก่า ผมเลยตอบไปว่า ไปฟังเพลงรักไม่ช่วยอะไร เดี๋ยวก็รู้หมดเลย ซึ่งทางด้านนัท มีเรียกอดน้องสุขใจพร้อมถามว่าจริงหรอ ฟังแล้วรู้เรื่องไหม น้องสุขใจก็ตอบกลับมาว่ารู้เรื่องครับ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆกันเลยทีเดียวค่ะ